เอออยู่บ้านเบื่อๆดูทีวีดีกว่า
กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการข่าวเช้าและเย็นเที่ยง มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ตอนนี้ทางตำรวจได้เข้าล้อมและจับกลุ่มโจรขโมยกางเกงในได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปฟังเสียงผู้ก่อเหตุกันเลยดีกว่าครับ คือผมจำเป็นจริงๆครับ มันไม่มีตัวเลือกเลย น้องผมมันเล่นสไลเดอร์กางเกงในแหกวินเลย ผมจำเป็นต้องขโมยกางเกงใน น้องผมมันไม่มีอะไรจะใส่แล้ว ตอนนี้มันก็อยู่ที่โรงพยาบาล ผมไม่มีเงินซื้อกางเกงในให้น้อง <laughs> วอนทุกคนนะครับสงสารผมและน้องชายด้วยนะครับ
โอ้ยตายเถอะมันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกเราด้วยเหรอเนี่ย ผมน่ะโคตรจะงงเลย เอาละเปลี่ยนไปดูช่องอื่นดีกว่า
สวัสดีครับผมจารย์เป็ดวันนี้จารย์จะมาสอนวิธีการชุดบาสที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในการชุดบาสให้ลงแป้น เราต้องมีแขนที่รีบแบบนี้นะครับ และขั้น ไม่ต้องมาสนใจ ขั้นตอนที่สอง เราต้องมีความแม่นยำนะครับ ในการที่จะชุดลงแป้นบาสนั้นได้ตอนที่สามเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยครับ เราต้องมีแป้นบาสนะ ถ้าเราไม่มีแป้นบาส เราจะชุดไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ผมจะชุดเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ แล้วพวกคุณก็เอากลับไปทำตามที่บ้านนะครับ คุณทำตามที่ผมบอก รับรองคุณชุดลงแป้นอย่างแน่นอนครับ ผมจะสาธิตให้ดูเลยนะครับ
โอ้ยตายแต่ชุดอะไรวะเนี่ยโคตรขี้โม้เลย แต่ผมชอบนะ ไปดูช่องอื่นต่อดีกว่า
ตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหาหรือไม่ถ้าปัญหานี้คือคุณเต้นไม่เป็นเต้นกากเต้นไกลเต้นโง่โง่ควายๆแบบนั้นดูคลิปผมและคลิปนี้คุณจะเต้นเป็นแน่นอน ตอนแรกผมจะมีเพลงดึงๆก่อน เพลงนี้นะครับทุกคน Yes sir เดี๋ยวเวลาเต้นกันนะครับ
재미없어 어쩌지. I just want you call my phone right now. I just wanna hear mine. 'Cause I know what you like, boy. You're mine.
ผมชอบจังเลย สมัยผมหนุ่มๆเนี่ยก็เต้นกันทุกวันเลยนะอ้าวกลับมาที่ช่องเดิมแล้วล่ะ
มาต่อกันที่ข่าวที่ 297 เลยนะครับ เหตุเกิดที่ตำบลพัทลุงอำเภอไทย ผู้ก่อเหตุคือนายทันดลลิโตซึ่งเป็นสามีของนางลิโต ได้ทำการนอกใจและไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตัวเงินตัวทองในละแวก ฟังคำให้การของผู้ก่อเหตุกันครับ
แค่อารมณ์ชั่ววูบนะครับ ก็ขอให้เธอเข้าใจด้วยนะครับ คือแบบผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ คือมันแค่แบบเห็นแลหันมาหันท้ายมานะครับ ผมก็แบบไม่ไหวแล้วนะครับก็ขอโทษเธอไปทีเลย
และตอนนี้ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็ได้อยู่ในสายแล้วครับ เชิญครับ
ฉันนางตุ๊ปุสเป็นภรรยาของท่านทูตมูลเลฉันต้องขออภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ ฉันไม่เคยคิดว่าเรื่อง นี้จะเกิดขึ้นกับสามีของฉัน ที่ฉันรักเขามากแท้ๆกอดเขาจูบปากบอกฝันดีเขาทุกคืน แต่เขาก็ยังไม่มีอะไรกับตัวเงินตัวทอง
ฉันว่าฉันคงแก่เกินไปที่จะดูอะไรพวกนี้แล้ว ไปนอนดีกว่า อย่าลืมพักสายตาหลังจากดูโทรทัศน์ด้วยนะครับ